Welcome back to my YouTube channel New Smartphone Update วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับวิดีโอที่หลายคนรอคอย กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกเทคโนโลยี นั่นก็คือ Nokia Lumia 500 Pro Max สมาร์ทโฟนที่ผสมผสานตำนานความทนทานของ Nokia เข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เครื่องนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่รักความพรีเมียม ชอบความแรงใช้งานได้ยาวนาน และต้องการกล้องที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นสายถ่ายรูปสายทำงาน หรือสายเอนเตอร์เทนเมนต์บอกเลยว่ารุ่นนี้มีอะไรให้พูดถึงเยอะมาก ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้จับ Nokia Lumia 500 Pro Max ความรู้สึกแรกคือความแน่นแข็งแรงและหรูหราตัวเครื่องใช้วัสดุโลหะผสมกับกระจกคุณภาพสูง ผิวสัมผัสเนียนมือแต่ก็ไม่ลื่นจนเกินไปดีไซน์มาในสไตล์เรียบหรูแบบมินิมอล ขอบเครื่องโค้งมนกำลังดีทำให้ถือใช้งานได้นานโดยไม่เมื่อย สีของตัวเครื่องมีให้เลือกหลายโทน ตั้งแต่สีดำคลาสสิกสีเงินพรีเมียมไปจนถึงสีฟ้าไอที่ดูทันสมัยและโดดเด่นมากในทุกมุมมอง หน้าจอของ Nokia Lumia 500 Pro Max ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายหลักมาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ความละเอียดสูงแสดงผลคมชัดสีสันสดใสแต่ยังคงความเป็นธรรมชาติเหมาะกับการดูหนังเล่นเกมและเลื่อนโซเชียลมีเดียยาวๆในตอนกลางคืนก็สบายตาเพราะมีระบบถนอมสายตาลดแสงสีฟ้าและปรับความสว่างอัตโนมัติตามสภาพแสงรอบข้างทำให้ใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนแบบไม่ล้าสายตา ในเรื่องของประสิทธิภาพ Nokia Lumia 500 Pro Max มาพร้อมชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่แรงและเสถียร ใช้งานได้ลื่นไหลไม่ว่าจะเปิดหลายแอปพร้อมกันเล่นเกมกราฟิกสูงหรือสตรีมวิดีโอความละเอียดสูงก็ไม่มีสะดุด หน่วยความจำให้มาแบบจุใจทำให้การสลับแอปเป็นไปอย่างรวดเร็ว ตอบสนองทันใจเหมาะมากสำหรับคนที่ใช้มือถือเป็นเครื่องมือหลักในการทำงาน ระบบปฏิบัติการของ Nokia Lumia 500 Pro Max ถูกปรับแต่งมาให้ใช้งานง่ายสะอาดไม่มีแอปที่ไม่จำเป็นติดเครื่องมาเยอะเกินไป อินเทอร์เฟซดูเรียบแต่ทันสมัยการจัดการเมนูเป็นระเบียบมือใหม่ก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และสำหรับคนที่ชอบปรับแต่งก็สามารถตั้งค่าต่างๆ ได้ตามใจไม่ว่าจะเป็นธีมไอคอนหรือวิดเจ็ต มาถึงเรื่องกล้องซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนสนใจมาก Nokia Lumia 500 Pro Max มาพร้อมกล้องหลังความละเอียดสูง พร้อมเลนส์คุณภาพที่ช่วยให้ภาพคมชัด เก็บรายละเอียดได้ดีมากไม่ว่าจะถ่ายกลางวันหรือกลางคืน โหมดถ่ายภาพมีให้เลือกหลากหลาย ทั้งโหมดกลางคืน โหมดบุคคล โหมดมาโคร และโหมดโปรสำหรับคนที่ชอบปรับค่ากล้องเอง สีผิวดูเป็นธรรมชาติโฟกัส แม่นยำฉากหลังละลายสวยทำให้ภาพดูมีมิติ กล้องหน้าก็ไม่น้อยหน้าเหมาะมากสำหรับสายเซลฟี่และวิดีโอคอล ภาพออกมาคมใสมีระบบปรับผิวแบบเป็นธรรมชาติ ไม่หลอกตาจนเกินไป ถ่ายวิดีโอได้คมชัดเสียงที่บันทึกมาก็ใสเคลียร์เหมาะกับการทำคอนเทนต์หรือไลฟ์สดแบบมืออาชีพ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ต้องพูดถึงคือแบตเตอรี่ Nokia Lumia 500 Pro Max ให้แบตมาขนาดใหญ่ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันต่อให้ใช้งานหนักก็ยังเอาอยู่รองรับระบบชาร์จเร็วทำให้ไม่ต้องรอนานแค่ชาร์จไม่กี่นาทีก็สามารถกลับมาใช้งานต่อได้ยาวๆเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อย หรือไม่มีเวลาชาร์จบ่อยๆ ระบบเสียงของเครื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดี ลำโพงให้เสียงดังฟังชัดมีมิติดูหนังฟังเพลง หรือเล่นเกมก็ได้อารมณ์มากขึ้น รองรับหูฟังคุณภาพสูงทำให้ประสบการณ์การฟังเพลงดียิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัย Nokia Lumia 500 Pro Max มาพร้อมระบบสแกนนิ้วและสแกนใบหน้าที่ทำงานได้รวดเร็วและแม่นยำ ช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยของซอฟต์แวร์ที่อัปเดตสม่ำเสมอ ทำให้ใช้งานได้อย่างสบายใจในระยะยาว ถ้ามองในภาพรวม Nokia Lumia 500 Pro Max เป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ได้ครบทั้งดีไซน์ ความแรงกล้องและแบตเตอรี่เหมาะทั้งการใช้งานทั่วไปการทำงานและการสร้างคอนเทนต์ใครที่กำลังมองหามือถือเครื่องเดียวที่จบ ครบและคุ้มรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ถ้าคุณชอบวิดีโอรีวิวสมาร์ทโฟนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง New Smartphone Update เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวมือถือรุ่นใหม่ๆในอนาคตวิดีโอหน้าจะเป็นรุ่นอะไรฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ